ตกลงหนังเรื่องอะไรอ่ะ
ได้เลย
ยังไม่พูดเลย
หนังเรื่องอะไร จิกหัวขึ้นมาขำครับ นี่แหละที่ผมจะเล่นเมื่อกี้แล้วโดนขัด นะฮะแล้วดูดิเล่นแล้วเงียบกริบเลยข้างหลังเงียบ
เงียบกริบเลย
เราเล่นหนังเราเล่นหนัง
หนังเรื่องอะไร
เรื่อง
เป็นนางเอกด้วย
เรื่องอะไรฮะ
ครับ
พรุ่งนี้จะเอาอะไรแดก
พรุ่งนี้จะเอาอะไรกัน โอ้โห
โอ้อย่าไปต่อกรกับเขาเหล่านี้เป็นนางเอกด้วย
มันมึนเป๊ปซี่
นะวันนี้นะตุ้ยได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพวกเรานะครับชาว Aviance สุดท้ายแล้วตุ้ยฝากอะไรกับ ท่านผู้นำของชาว Aviance ครับเพราะว่าในที่นี้ก็เป็นบุคคลที่สู้ชีวิตมากๆนะครับแล้วก็มาร่วมงานกันในวันนี้ได้ก็ได้ผ่านบทพิสูจน์มาแล้วนะครับไม่ใช่ว่าง่ายๆจะเข้ามาร่วมงานกับเราได้ตุ้ยฝากหรือให้กำลังใจพวกเราหน่อยครับ
นี่ นะฮะ ก็ ง่ายๆเลยครับผมมั่นใจว่างานทุกๆด้านงานทุกๆแบบงานทุกๆชนิดที่คนบนโลกเราคนบนประเทศเราทำมันอยู่เนี่ย มันจะแตกต่างแตกแยกออกไปแต่ละแขนงต่างๆพี่ๆทำงานด้านนี้ผมเป็นนักแสดงเป็นนักร้อง ทุกๆปัญหามันมีในงานแต่ละชิ้นอยู่แล้วพี่
ครับ
ซึ่งถ้าทุกคนพยายาม เค้นมันออกมาว่า มันมีปัญหาอย่างใด เราสามารถแก้ได้ยังไงแล้วเราไม่ท้ออย่างที่ผมบอกก็พยายามต่อไปเรื่อยๆครับผมมั่นใจว่า ทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมแค่ชื่อทุกคนก็เป็นชื่อที่ดีอยู่แล้วผู้นำฮะ แน่นอนครับผมเชื่อว่าต่อไปจะต้องเป็นผู้นำที่ดีต่อไปขึ้นไปเรื่อยๆผมขอให้ทุกๆคนมีความสุขในการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขอให้ร่ำขอให้รวยทุกๆคนเลยแล้วกัน
สุดยอดไหมครับ อ้าว
3 4เอาไปยัง
เอายก เอายกเอายก
โอ้เราต้องปรบมือแล้วก็กรี๊ดดังๆให้เขาหน่อยครับสุดยอดมากๆแฟนเกียรติกมลล่าทาตุ้ยครับตุ้ยครับตุ้ยครับอย่าเพิ่งไปครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขากรี๊ดกันเยอะขอถ่ายรูปคู่ตุ้ยหน่อยยินดีครับ ขอบคุณมากครับตุ้ยครับขอบคุณมากครับเอาปรบมือดังๆให้กับตุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคโอ้ยคืนกันหลังข้างเวทีเลยโอ้ยนี่วันนี้ ตุ้ยเขาใส่ของผมอยู่นะครับ โอเค โอเคนะครับแม่ดีไหมดีไหมดีครับ มี ศิลปินนักร้องเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าคุณตุ้ยเนี่ยนะครับเท่าที่ได้มีโอกาสสอบถามข้อมูลและมีโอกาสพูดคุยก่อนที่จะได้เจอในวันนี้นะครับตุ้ยก็เป็นนักร้องที่ศิลปินที่น่ารักมากนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งคุณตุ้ยมีแล้วก็ เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าพวกเราเห็นชัดนะครับถ้าให้พูดตาม The Secret นะครับ ตุ้ยมีคำว่าสำนึกรู้คุณอยู่กับตัวเองตลอดเวลานะครับ มีความสุขนะครับกับทุกวันที่ตัวเองทำนะครับทุกอย่างเนี่ยทำไปตอนนี้ไม่มีแรงขับไม่มีแรงจูงใจแล้วครับวันนี้น้องตุ้ยทำทุกอย่างมีแต่แรงบันดาลใจที่ดีที่จะทำงานดีๆครับทำให้ผู้ที่สนับสนุนตุ้ยมาตลอดเนี่ยมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นศิลปินที่น่าเอาแบบอย่างแล้วก็คิดว่าคงจะมาช่วยเติมให้ค่ำคืนนี้ของเรามีความสุขมากๆนะครับ
เข้าไปใหม่
โอเคมา
พึ่งเข้าไปอีกพึ่งอยู่ไหนวะ
นะ เราคงจะเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับ